ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ ยี่สิบเหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน
ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็อยู่ผม BLACK อีเกิ้งเช่นเคยครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Lime Odyssey M เหมือนเดิมเนาะ อันนี้มันเพิ่งเปิด Pre-sale ไปรอบที่สองครับทุกคนอันนี้ใครทันก็ช่วยคอมเมนต์บอกไปด้วยนะครับแต่ส่วนตัวผมไม่ทันนะครับหมดภายในไม่ถึงห้านาทีอีกแล้วครับ หมดโคตรไวครับเห็นไหมครับรอบที่สองก็ปล่อยมา สองพัน เนาะหมดอีกแล้วครับ ตัวเวลาของผมมันโชว์เป็นสามทุ่มนะแต่เปิดจริงๆอยู่ประมาณหนึ่งทุ่มครับ แต่ตามจริงเวลามัน cooldown ถึงประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนี้มันก็เริ่มเปิดแล้วนะ ก็มีคนเริ่ม Pre-sale ได้แล้วนะครับ ตัวนี้แต่หมดอย่างไวครับ อันนี้ history ครับเราไม่ได้อะไรเลยครับไม่ทันครับอันนี้เป็นรอบที่สองแล้วเนาะ อ๋อรอบที่สองมันจะเป็นกล่องสีเขียวนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะว่ารอบหนึ่งรอบสองรอบสามรอบสี่นี้ ไอเทมที่ได้มันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าราคามันไม่เท่ากันนะ รอบแรกราคาสองร้อยสิบหกเหรียญนะครับรอบที่สอง หนึ่งร้อยหกสิบหกเหรียญ รอบที่สาม หนึ่งร้อยยี่สิบสามรอบที่สี่นี้สี่ประมาณห้าเหรียญถึงสิบเหรียญนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอัตราการ drop หรือว่าความแรงของของนี้จะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนอันนี้ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกไปด้วยนะครับ อันนี้รอบที่สามจะเปิดเปิดวันที่สิบเอ็ดนะครับหนึ่งทุ่มเช่นเคย ประมาณหนึ่งทุ่มเนาะคนที่จะเข้ามา อ่ามาซื้อก็เตรียมเหรียญ เตรียมเหรียญ item ไว้เนาะแล้วก็มันมีค่าแก๊สด้วยนะครับทุกคน ค่าแก๊สมันจะใช้เป็น บี เอ็น บี นะ ค่าแก๊สจะใช้เป็น บี เอ็น บี นะครับค่าแก๊สก็อยู่ที่มันจะกำหนดมาหรือว่าเรากำหนดเองก็ได้เนาะ ยิ่งเรากำหนดสูงเรายิ่งมีสิทธิ์ได้เพราะว่ามันจะ เหมือนกับจัดอันดับให้เราก่อนเนาะเหมือนเรา เขาเรียกว่าอะไรการลัดคิวนะครับทุกคน ปาดหน้าปาดหน้าเนาะ โอเคเรามาดูเนาะว่า ตัวนี้ รอบที่สองมันเป็นยังไงกันบ้างครับรอบที่สองมาที่ market เลยนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันผมว่ามันน่าจะมี bot นะ คนอาจจะกดไม่ทัน bot ก็ได้ครับทุกคน ว่าโอ้โหไวมากครับดูสิอย่างเช่นของคนนี้ครับ เทียบอันนี้เป็นรอบแรกนะผมดูมันดูได้นะครับว่า ว่าอ่าเราเราดูได้ว่าใครที่ ได้กี่กล่องกี่กล่องแล้วอย่างเช่นคนนี้มีอยู่สองกล่องนะอันนี้เขาเทรดหรือว่า เขาซื้อครับอันนี้เขาซื้อนะเขาซื้อจากคนนี้ครับ ผมไม่ใช่ว่ะ จากตัวนี้มาตัวนี้ก็คือซื้อจากตัวนี้มาตัวนี้ใช่ไหม หรือว่าขายไม่ซื้อก็ขายครับมีสองอย่างเนาะ มาดูครับถ้า อ่าถ้าเป็นที่ อ่าซื้อตอนที่มันเปิดมันจะเป็นแบบนี้นอกจาก address zero ครับหนึ่ง สอง สามคนนี้รอบแรกได้ไปสามกล่องเลยนะ รอบที่สองไม่น่าจะได้ครับรอบที่สองน่าจะเป็นการซื้อเอาเนาะรอบที่สองเขาไม่น่าจะทันครับ ก็ทันแต่รอบแรกครับแล้วเขาก็เอามากินกำไรนะ ถ้าใครออกนี่คือรวยเลยนะ เท่าทุนเลยนะครับ ทุนมันประมาณเก้าร้อยเนาะ เก้าร้อยเหรียญ item ครับ ขายได้เก้าพันครับ ก็ประมาณหนึ่งเท่าอ่ะประมาณไม่ใช่หนึ่งเท่าสิ กี่เท่าวะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกไว้ด้วยเนาะ ลืมเลย แต่ว่าเยอะมากครับ ซื้อเก้าร้อยขายได้เก้าพันคิดดูสิครับ คนนี้ได้รอบแรกได้มาสามกล่องนะ เราไปดูคนอื่นบ้างครับ อย่างเช่นคนนี้ คนนี้ได้กี่กล่องเนี่ย ขอดูหน่อยสิ มาที่ตัวนี้เลย ตัวนี้คนนี้ได้มาแค่กล่องเดียวนะ นี่ครับได้มาแค่กล่องเดียวแล้วก็ขายแล้วเรียบร้อยครับ ขายออกนะเจ็ด เจ็ดห้าสี่ เจ็ดสี่ห้าศูนย์เลยนะ อือหือ ขายอย่างไวครับ แพงมากครับกล่องตัวนี้ ขอดูคนนี้หน่อยดิ คนนี้ คนนี้ได้หนึ่งกล่องเช่นกันเนาะ แล้วก็ตั้งขายแล้วเรียบร้อยครับ แต่ยังไม่มีคนซื้อนะครับตัวนี้ มาดูพวกนี้ดีกว่า มีคนซื้อไหม คนเดิมเปล่าวะเนี่ย คนนี้ได้มาหนึ่งกล่องเช่นกันเนาะ แล้วก็ยังไม่มีคน อ่า ยังไม่มีคนซื้อนะครับ บางคนผมเห็นได้สามกล่องก็มีนะ แล้วขอดูนี้ก่อนรอบแรกได้กี่กล่องเนี่ย โอ้โห รอบแรก หนึ่ง สอง สาม รอบแรกได้สามกล่องครับ รอบที่สองได้มาหนึ่งกล่องนะสำหรับคนนี้ อือหือ ขายนี่รวยเลยนะ ดูซิรอบแรกเขาขายออกไหม รอบแรกเขาขายยังไม่ออกนะครับ รอบแรกขายยังไม่ออกเลย อ่ะ รอบแรกขายออกหนึ่งกล่องนะครับนี่ครับ ขายในราคาแปดพันสามนะ เหรียญ item นะครับ คนนี้ รอบแรกขายออกแล้วเรียบร้อยเนาะ ขายกล่องเดียวก็กำไรนะครับทุกคน ขอแค่เรา ขอแค่เราเทรดได้เนาะ คนนี้ล่ะ คนนี้มีไหม อู้ ทำไมเยอะจังวะ ทุกคนดูครับ คนนี้รอบแรกสามกล่อง รอบที่สองหนึ่งกล่อง มันมือมันทำไมไวอย่างวะเนี่ย <laughs> เราทำไมไม่ทันวะ แต่รอบแรกเนี่ยมันน่าจะแรแรสุดนะรอบแรก อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อื้อหือ ได้สามกล่องอยากซื้อจังเลย ขาย ขายไหมเนี่ย อันนี้เขาเปิดประมูลนะ น่าจะเปิดประมูลครับ อือหือ มันน่าสนใจจริงๆว่ะ อยากได้ว่ะทุกคน ดูคนอื่นๆบ้างดิ คนนี้ได้มากล่องเดียวนะ คนนี้ได้มากล่องเดียวครับ แล้วเขาก็ตั้งราคาขายแล้วเรียบร้อยเนาะ คนนี้ล่ะ limited limited นี้ได้มา รอบแรกได้มาหนึ่งกล่อง รอบสองได้มาหนึ่งกล่องเนาะ รอบแรกหนึ่งกล่อง รอบสองหนึ่งกล่องนะครับ รอบแรกเขาขายออกยังเนี่ย รอบแรกขายออกแล้วนะ ขายในราคา อู้ รอบแรกขายในราคาหมื่นหนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย อื้อหือ เราทำไมไม่มีโอกาสแบบนี้บ้างครับทุกคน บางคนได้สองกล่องสามกล่อง คนนี้ยังไง ต้องดูนี่ครับ คนนี้ได้มากี่กล่องเนี่ย รอบแรกรอบอันนี้คนนี้เขาไม่ทันนะเขาซื้อเอานะ นี่ครับเขาได้รอบสองมาหนึ่งกล่องเนาะคนนี้ ได้รอบที่สองมาแค่กล่องเดียวนะครับแล้วเขาก็เทรดเนาะ ครับซื้อมาขายไปครับ มีใครได้ไอเทมอะไรดีๆหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเห็นไหมว่ามันเป็นกล่องสีม่วงแล้วก็กล่องสีเขียวนะอันนี้ใครมีข้อมูลก็ช่วยคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับว่า กล่องม่วงแล้วก็กล่องเขียวนี้มันแตกต่างกันยังไงเนาะแต่ผมมองว่าน่าจะเป็นความแรงของไอเทมนั่นแหละว่ากล่องสีม่วงนี่มันแพงกว่านะครับ รอบสองนี่กระจุยกระจายหมดไวกว่ารอบแรกอีกครับทุกคน รอบสองนี่ไปอย่างไวเลย คนนี้ก็ได้มาแค่กล่องเดียวเนาะ แต่ละคนนี้รอบแรกนี่ถ้าผมรู้นะ บอกเลยว่าสวยครับ แต่รอบแรกเราไม่ทันไงเราไม่รู้เรื่องครับ เพิ่งจะเข้ามาเนาะอู้แต่คนนี้คนนี้คนนี้ กี่กล่องหนึ่งสองสามสี่อู้ได้มาสี่กล่องเลยวะ คนเดิมเปล่าวะ ขายขายอยู่เนี่ยนะเพราะว่ามันมีแค่สี่พันชิ้นนะเพราะว่าเขาปล่อยมาแค่ รอบละสองพันนะครับ เบ็ดเสร็จมันจะได้มีกี่ชิ้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับ เบ็ดเสร็จมันปล่อยมารอบละสองพันชิ้นมันมีทั้งหมด ทั้งหมดสี่รอบใช่ไหม สี่รอบนะครับก็ประมาณ แปดพัน ชิ้นนะ แต่รอบรอบสามรอบสี่นี้ น่าจะไอเทมน่าจะ drop ลงแล้วไม่ใช่ของ rare แน่นอน อันนี้เป็นการคาดเดาของผมนะเท่าที่ผมมองนะครับ ก็เสียดายเลยสำหรับคนที่จะ swap เหรียญ item ก็ มา swap ได้นะครับก็เว็บแพนเค้กเนาะเหมือนเดิมเนาะ ตอนนี้ผมก็มีเหรียญอยู่นะแต่ว่ามัน swap ไม่ได้นะ อ๋ออ่ามันแลกไม่ทันไม่ใช่สิมันแลกตัวนี้ไม่ทัน ตัวนี้ finish ไปแล้วเรียบร้อยรอบสอง มาดูราคาเหรียญกันบ้างครับ ราคาเหรียญตอนนี้เป็นยังไงบ้าง มันจะมีช่วงหนึ่งเนาะที่ราคาเหรียญดีดขึ้นครับ ตอนนี้อยู่ที่สองอ่าศูนย์จุดศูนย์สองแปดนะ ราคาเหรียญ เมื่อวานนะเมื่อวานขึ้นมาสูงสุดถึง ศูนย์จุดสามเก้า เลยครับ เกือบขึ้นไปถึง ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะ วานนี้คนน่าจะมาตุนตุนรอไว้ครับตุนเหรียญรอไว้เมื่อวานเนาะ แล้วก็วันนี้ก็ขึ้นไปสูงสุด เท่าไหร่เนี่ยเล็กๆน้อยๆครับประมาณศูนย์จุด ตอนที่ผมดูมันมัน สามจุดศูนย์ ได้นะวันนี้เนาะ แต่ทำไมในนี้มันแค่ ศูนย์จุดสองเก้า เนี่ย นี้ราคาเหรียญก็ลงนะเพราะว่า คนมันซื้อไปหมดแล้วเนาะ มันมีกิจกรรมไปแล้วเรียบร้อยครับ ใครจะเข้าเข้าได้ช่วงนี้ผมแนะนำให้เข้าช่วงนี้เลยเนาะ ช่วงต้นน้ำครับรอปลายเดือนสิงหาเกมเปิดค่อยมาว่ากันอีกทีเนาะ อันนี้เราก็ต้องมารอดูรอบที่สามเนาะรอบสามผมก็จะมา มาแน่นอนก็ Pre-sale รอบสามแต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าเนาะ รอบสองเราก็ไม่ทันรอบแรกไม่ทันรอบเหลือโอกาสอีกสองรอบนะรอบสามรอบสี่อันนี้ต้องมารอลุ้นกันนะครับ อันนี้ใครที่จะมาลุ้นก็เตรียมตัวดีๆนะวันที่สิบเอ็ดครับเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหกโมงครึ่งอ่ะหกโมงเย็นอ่ะเราก็มารอไว้เลยเนาะ อย่าลืมครับเตรียมเหรียญ item เนาะแล้วก็ บี เอ็น บี ไว้เป็นค่าแก๊สด้วยนะครับ เตรียมไว้สัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็พอนะ บี เอ็น บี ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง น่าจะพอนะครับ โอเคเนาะวันนี้ก็จะมาอัปเดตประมาณนั้นโคตรเซ็งนะครับไม่ทันอันนี้ใครทันก็ช่วยคอมเมนต์บอกไว้ด้วยไปแล้วครับบ๊ายบายขอบคุณครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบาย